ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่องของเรานะคะใครที่พบช่องก็กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราอยากจะมาเล่าเรื่องของ น้ำใสนะคะ เป็นหนังสือเรียนวิชาพื้นฐานของไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตเป็นภาษาพาทีนะคะถ้าใครอยู่พระมารดาเนี่ยก็คงต้องได้นะคะตอนป.2 นะคะหรือมากกว่านั้นนะคะใครที่อยู่ ตอนป.2 อยู่ที่โรงเรียนพระมารดานะคะ ก็ที่เล่าหมดไปนะคะ ตอนคลิปนั้นนะคะคลิปแรกที่เราได้ทำเนี่ย เราเนี่ยก็มีพาทีทั้งวรรณคดีลำเนาของป.2 ที่พระมารดานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาอ่านเรื่องของน้ำใสเมื่อกี้นี้เหมือนเมื่อกี้นี้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอ่านกันเลยค่ะ ภูผาภูผาอยู่ไหนเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้เสียงภูผาดังขึ้นมาจากเล้าไก่น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบ สีชมพูเดินยิ้มเข้ามาหา ในมือ หิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วยปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายายแต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่งเจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรให้ช่วยเหลือ น้ำใสภูผา ถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะน้ำใสชอบ น้ำใสก็วางกระติกนะคะพูดผิดนะคะหรือว่าถ้าพูดถูกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ วางกระติกน้ำบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไปไก่ทั้งหลายกับเพา กระพือปีก ผึบผับ บางตัวก็บินชนหลังคาบางตัวก็ ออกเสียงร้องเอ๊ะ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  อุ๊ยไก่ตกใจขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋าน้ำใสขอโทษจ้ะน้ำใสนั่งยองๆยกมือไหว้ไปรอบๆเล้าไก่ ใครเห็นก็คงอดขำไม่ได้ <coughs> ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ภูผาและน้ำใสเก็บนะคะ เก็บจนหมดเหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่แล้วจึงชูกระติกน้ำขึ้นให้ภูผาดูมีของฝากให้ใบโบกใบบัวด้วยพูดจบก็วิ่งหาภูผาเพื่อนช้างทันทีใบโบกใบบัวชูหางกระดิ่งต้อนรับเพื่อนใหม่เสียง ดังโป๊กโป๊กกระพวนดังกรุ้งกริ้ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำ ออกมาให้ดูโอ้โหน้ำแข็งใสภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบน้ำแข็งใสถูกกด แน่นตามถ้วยรูปมีสีแท่ง มี น้ำ สำหรับถือราก สีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผาแล้วป้อนให้ใบบัวใบโบกเดี๋ยวน้ำใสจะป้อนใบโบกเองพอน้ำแข็งเข้าปากรสชาติ เย็นใบโบกใบบัว ส่าย งวงนะคะโบกหูแกว่งหางและขย้ำเท้าเต้นเหมือนเต้นระบำดังป๊อกป๊อกกรุงกริ้งกรุงกริ้ง ดังนั้น จังหวะ ที่อยู่ใบโบกใบบัวตอนนั้น อร่อยจัง และภูผาน้ำใสก็หยิบน้ำแข็งกดมาให้ดูบ้างโอ้ชื่นใจอร่อยทั้ง หวานทั้งเย็นภูผาพูดเอ๊ะใบโบกอย่าแย่งนะนี่ของน้ำใสเอ๊ะเสียงเออะไร ใบโบกชูงวงดึงแขนน้ำใส เข้าไปใกล้พร้อมอ้าปากกินน้ำ จะรอกิน น้ำแข็งกดอีกอย่านะใบโบก เสียงภูผาร้องห้ามตั้งท่าที่เคยช่วยแต่ไม่ได้เพราะถูกใบบัวดึงแขนได้เหมือนกัน หัวเราะดังลั่นและสงสัยก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับ เรื่องของน้ำใส นะคะ โอเคค่ะก็จบกันไปแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ